สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันได้ได้กดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดิฉันตัดข่าวช่วงนี้เอามาบีบให้ฟังกันสั้นๆพอเป็น guideline เพราะเห็นว่าน่าสนใจตรงที่ว่า มันโยงเข้าได้ยังไงกับ จำเลยที่หนึ่ง เดี๋ยวไปฟังข่าวกันก่อนค่ะ แล้วดิฉันจะมาค่อยๆวิเคราะห์ทีละนิดทีละนิดนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้มันมีประเด็นที่ถือว่าเป็นพยานที่เขามาให้เบาะแสนะคะคือทีมข่าวของเราเคยให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามีคนที่ชื่อในตุล
อา
เขาช่วยค้นหาน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟช่วงเย็น สิบสี่ พฤษภาคมหลังจากมีคนบอกว่าอาจไปเจอรองเท้าเด็กบนนั้น แล้วในตุลก็ขึ้นไปช่วยตามหาในตุลคนนี้อยู่ในเหตุการณ์วินาทีที่พบศพน้องชมพู่
ค่ะ อืม
ในตุลเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นลุงพลร้องไห้หนักมากตอนเจอศพหลานระหว่างรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานในตุลบอกว่าเขาก็นั่งลงนะคะแล้วก็ปิดไฟที่เป็นไฟคาดหัวค่ะ มันก็เลยมืด ทำให้คนที่ขึ้นไปด้วยเนี่ยก็เป็นชาวบ้านด้วยกันนี่แหละนั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าในตุลนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ใกล้ขนาดนั้นเพราะในตุลบอกว่าได้ยินเสียงค่ะผู้ชายคนนี้
ค่ะ
รับโทรศัพท์ ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงโทรศัพท์ไปหา แล้วสิ่งที่ทั้งคู่คุยกัน ในตุลบอกว่าเหมือนกับว่าทั้งคู่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ถึงขั้นที่ในตุลนะตัดสินใจเดินลงจากภูเหล็กไฟเลยอะถึงขั้นที่ในตุลรู้สึกว่าเสียแรงที่มาช่วยตามหาน้องชมพู่
ผมเห็นศพนะประมาณทุ่มสิบนาที
อืม
เพราะว่าผมลงไปเบิ่งศพปุ๊บ ลุงพลว่าเอ้ยย่ามาไกลหลายแล้วก็ผมก็ย่างขึ้นมาขึ้นมาก็มานั่งอยู่มองก้อนหินในคืบ
อืม
ผมก็จบเวลามาเบิ่งนาฬิกามาเบิ่งกันทุ่มสิบนาทีผมก็ลุกย่างไปก็ นั่งสูบบุหรี่อยู่กับเขาก็ นั่งหลายคนนี่เนาะแล้วก็เขาก็คุยกันผู้หญิงกับผู้หญิงชาวบ้านกูเกาะแล้วก็คนกับคนบ้านกูเกาะตอนนั้นแหละบอกเออได้ตอนนี้เพื่อค่ายเขาคุยมันเป็นยาก ผู้หญิงโทรผู้ชายรับ
อืม
ผู้หญิงถามถามว่าไง
ถามว่าเจอน้องเลยเหรอนะเจอแล้ว แล้วเป็นไงล่ะโอ้เสียชีวิตแล้ว หลายค่ำขานั้นไป ค่ำที่เอาละ ผิดหวัง
อืม
แล้วผมลงมานะ
อืม
วิจะโตนั้นแล้วนี่ผมฟังเขาคุยกันนะนี่ผม บ่สบายใจเท่านั้นแหละกลางคืนเนาะมันเขากระดับเบ็ดเขากระดับเบ็ดนะ
ใส่โม่ง
ครับ
แล้วเขาเป็นรูปร่างเป็นไงอ้วนเสียงใหญ่เสียงเล็ก
เสียง
แต่สิ่งธรรมดานะ
อืม
พวกเขาก็อันพิษใหญ่อยู่ดอกฝ่ายไม่ยิ่งแต่ฝ่ายผู้ชายก็ว่าธรรมดา มันเป็นไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวไปนะ
คนนั้นพูดแบบมีอารมณ์ไหมมีอารมณ์ไหมแบบดูดูตกใจไหมหรือว่าดูแบบ เฮ้ยทำไมน้องตายใครทำหรือว่ายังไง
มันเขารู้น้ำกันหมดนั่นแหละแล้วก็ มีแม่นดอกผู้เดียวล้วนๆเจอ หลายก็ต้องมีครูล่ะ
มีคนอื่นด้วยที่รู้
ครับ ครับ ต้องมีครูมี สองหรือสามไป
นี่แหละค่ะสิ่งที่ในตุลให้ข้อมูลนะคะ
อืม
ผู้ชายปริศนาที่รับโทรศัพท์ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงแล้วคุยกันคล้ายๆกับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ ใส่หมวกโม่งสีดำ
ค่ะ
นี่ทีมข่าวก็เลยพยายามหาคำตอบว่ามีผู้ชายคนไหนใส่หมวกโม่งสีดำในวันที่สิบสี่พฤษภาคมบ้างไหม ในวันนั้นเนี่ยแต่ละคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันที่พบศพน้องชมพู่แต่งตัวยังไงกันบ้าง ไล่เรียงไปแบบนี้นะคะมีสทออสเป็นชาวบ้านกกตูม เขาบอกว่าเขาอะใส่ชุดวอร์มสีน้ำเงิน ไม่ได้ใส่หมวกแล้วก็ใส่ไฟส่องกบอะ ในโชติช่วงเป็นพี่ชายของน้าเสริมสามีของน้าตาย บอกว่าเขาใส่เสื้อยืดสีเทาติดไฟส่องกบที่หัวไม่ได้ใส่หมวกโม่ง ในกงไม่ใส่หมวกติดไฟส่องกบ ในค่ำก็ไม่ใส่หมวกติดไฟส่องกบในม็อกใส่หมวกโม่งแต่เป็นสีเหลืองค่ะแล้วเขาบอกว่าตอนขึ้นเขาอ่ะเขาถอดออกแล้วก็สวมไฟส่องกบแทน ในค่ายใส่หมวกไหมพรมลายๆแล้วก็มีไฟส่องกบ ลุงพล สวมหมวกโม่งลายขวางสีเทาน้ำเงินแล้วก็ติดไฟด้วยนะคะไฟส่องกบไว้ที่หัวด้วย แต่ว่า ในตุลบอกว่าชายปริศนาคนนี้ใส่หมวกโม่งแต่เป็นสีดำนะคะเป็นสีดำนี่ค่ะคือวันที่ชาวบ้านขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันนั้นอ่ะเนี่ยภาพเนี้ยเมื่อสิบสี่พฤษภาคมวันที่เจอศพน้องอะค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคือชาวบ้านเขาขึ้นไปเป็นสิบสิบคนนะไหนจะเจ้าหน้าที่ไหนจะนักข่าวแล้วทุกคนก็ติดไฟส่องกบเพื่อให้แสงสว่างที่หัวเกือบทุกคน
อืม
ตามนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าใครใส่หมวกม่วงบ้างตามข้อมูลของในตุลคนนี้ ก็มีแค่สามคนที่เราได้ข้อมูลมานะคะแต่ก็ไม่มีใครใส่หมวกม่วงสีดำนะในม็อกใส่สีเหลืองเนี่ยในค่ายใส่สีลายลุงพลก็เป็นลายเทาสลับน้ำเงินนี่นะคะ
ค่ะ นี่เป็นข่าวที่ดิฉันเล่าให้ฟังเมื่อเช้าว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าวันที่สิบสี่ที่ขึ้นไปพบศพน้องชมพู่เนี่ยมีชาวบ้านอีกคนที่อยู่ต่างหมู่บ้านนะคะชื่อนายตุลตามนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนามสมมุติหรือเป็นชื่อจริงๆหรืออะไรยังไงนะคะก็ได้ให้ข่าวว่า ตนเองขึ้นไปพร้อมกับชุดแรกที่ได้เห็นไอ้พวยมันร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเหมือนพ่อมันตายนั่นแหละค่ะ ก็เออพอหลังจากนั้นระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ก็มีการคือดับไฟแล้วก็นั่งรอกันอยู่ในความมืดเนี่ยนะคะ เขาก็เลยได้ยินผู้ชายที่อยู่ข้างๆซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าใครนะเขาก็ไม่รู้ว่าใครรู้แต่ว่าใส่หมวกโม่งสีดำรู้แต่ว่าใส่หมวกโม่งสีดำผู้ชายคนนี้มีการ รับโทรศัพท์คุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่ใกล้มากนะคะถึงได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ยกเว้นว่าจะเปิดสปีกเกอร์ ไม่งั้นเนี่ยมันจะได้ยินชัดเหรอคะว่าอีกคนในโทรศัพท์พูดอย่างไร ก็คงจะต้องอยู่ใกล้กันมากแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าเป็นใครรู้แต่ใส่หมวกโม่งสีดำแล้วก็ได้ยินคำพูดโต้ตอบชัดเจน ว่ามีการถามสรุปคือเอ่อไอ้คำพูดที่เขาคุยกันน่ะมันทำให้ในตุลเองเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนพวกนี้ผู้ชายคนนั้นกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะมาพบศพน้องชมพู่ตรงนี้คือรู้เห็นการหายตัวไปรู้เห็น กับความตายของน้องชมพู่ก็เลยทำให้ในตุลเนี่ยรู้สึกหมดใจรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรู้กันอยู่แล้วอะไรทำนองนี้ทำไมถึงมาเป็นแบบนี้มันทำให้ในตุลเนี่ยไม่สบายใจแล้วก็ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ได้ยินในตุลก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับนักข่าวฟังแล้วไม่ ถ้าถึงนักข่าวก็จะต้องถึงเจ้าหน้าที่จริงไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอมาพิจารณาดูว่าคนที่ขึ้นไปบนนั้นเนี่ยที่ฉันบอกว่ามันไปพร้อมกับจำเลยที่หนึ่งได้อย่างไรเพราะว่าจำเลยที่หนึ่งใส่หมวกโม่งขึ้นไปค่ะแล้วก็มีสีที่ในความมืดมันอาจจะเห็นเป็นสีคล้ำได้หรือเปล่า อาจจะเห็นเป็นสีดำได้หรือเปล่าในตุลจำได้แน่นอนหรือเปล่าอะไรยังไงแต่ก็มีจุดบกพร่องอีกตรงที่ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ ถ้าเขาจะรับโทรศัพท์ มันต้องเป็นคนอื่นโทรเข้ามาแล้วขอคุยกับจำเลยที่หนึ่งหรือว่า เออเอาโทรศัพท์คนอื่นมารับอันนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนรับโทรศัพท์กันแน่นอนแต่ดิฉันคิดว่าข้อมูลตรงนี้น่าสงสัย นะคะสิ่งที่ในตุลพูดเนี่ยได้มีการตรวจสอบต่อไปหรือเปล่า มันแล้วมันเงียบไปเลยนะคะ มันเงียบไปเลยเราไม่รู้เลยว่าตกลงในที่ในตุลว่าในใครโทรกับใครจริงๆวันนั้นเนี่ยถ้าสมมติเรามีข้อมูลตรงนี้นะคะสิ่งที่ตำรวจ ทำและน่าจะทำไปแล้วก็คือว่าเอาโทรศัพท์ของทุกคนที่ขึ้นบนภูเหล็กไฟเนี่ยใครที่มีโทรศัพท์เนี่ยจะต้องถูกเอามาตรวจว่าวันนั้นเวลานั้นมีสายโทรเข้าโทรออกใครใครคุยกับใครเขาจะเช็คได้หมดจริงไหมคะจะเช็คได้หมดนั่นคือต้องเช็คแล้วแต่ทำไมเรื่องเงียบเรื่องเงียบอาจจะเป็นไปได้สองประเด็นก็คือหนึ่งสิ่งที่ในตุลพูดไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรเลยแค่เป็นชาวบ้านสองคนคุยกันแล้วเหมือนกับตามภาษาชาวบ้านทั่วไปเวลามีเรื่องใหญ่เหมือนกับทุกคน สลดสังเวชหลายคนก็มองว่าเป็นเอ่อเหมือนเป็นเรื่องในครอบครัวเหมือน คือมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาได้ จนไม่เป็นเบาะแสอะไรที่สำคัญหรืออีกในหนึ่งถ้ามันเงียบ มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องให้ทุกคนนิ่งเงียบหุบปากเอาไว้ เพื่อที่จะนำไปสู่นำไป สู่ผู้ร้ายตัวจริงให้ได้อันนี้มันก็เป็นไปได้ในสองประเด็นคือหนึ่งไม่สำคัญเลยจนไม่มีใครสนใจเงียบไปสองมันสำคัญมากจึงต้องเก็บเงียบเอาไว้ มันอาจจะเป็นตัวต้นทาน ที่ทำให้สงสัย จำเลยที่หนึ่งก็ได้นะคะเพราะความคำที่ว่าพวกเขารู้กันหมด มันมันคล้ายๆกับว่าจะหมายถึงคนในคนในบ้านคนในครอบครัว รู้กันหมด อะไรทำนองเนี้ยซึ่งอืม ดิฉันมามา สงสัยตรงที่ว่ามันมีคำบางคำที่พูดกันว่าจำเลยสองผัวเมียเนี่ยไปพูดอะไรกันเป็นภาษาภูไทยแล้วทำให้มีคนสงสัยเขาพูดอะไรแล้วทำให้ให้สงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องกับความตายของน้องชมพู่แน่ๆมันเป็นคำพูดที่ คนฟังฟังแล้วจะรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนในตุลนี่แหละอืมมันเป็นคำพูดทำนองนั้นฟังแล้วจะรู้สึกเหมือนในตุลรู้สึกดิฉันเลยมองว่าต้นทานของไอ้ประโยคภูไทยที่ เอ่อจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองพูดคุยกันน่ะ มันจะมาจากเรื่องที่ในตุลได้ยินเสียงคนโทรศัพท์คุยกันระหว่างผู้ชายผู้หญิงซึ่งเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าความตรงมันอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งเรื่องหมวกสองเรื่องคนในครอบครัวนะคะ แล้วเอ่อแต่มันจะมีประเด็นตรงที่ จำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่มีโทรศัพท์แต่จำเลยที่หนึ่งตอนนั้นก็ยืมโทรศัพท์ของนายบีแล้วมันมีเรื่องที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนอกจากโทรมาหาคุณยายแล้วจำเลยที่หนึ่งยังได้โทรมาหาเมียตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เท่าที่มีการเล่ากันนะคะคือไม่ได้โทรไม่ได้ใช้โทรศัพท์นายบีเนี่ยโทรมาหาคุณยายสมควรเพียงคนเดียวแต่มีการโทรมาครั้งที่สองหรือได้ได้ได้คุยกับเมียด้วยตรงนี้หรือเปล่าตัวนายตุลเองอาจจะเข้าใจว่าเป็นการรับสายแต่จริงๆอาจจะเป็นการส่งสายไปหรือเปล่ายืมสายเข้ามาแล้วโทรเข้าไปหาเมียซึ่ง ตัวจำเลยที่หนึ่งเป็นเรื่องประหลาดมากเลยนะคะที่มาอ้างว่าทำไมต้องโทรไปหาแม่ยายเขาบอกว่าเพราะว่านายบีเนี่ยไม่รู้เบอร์เมียเขา แต่ตัวจำเลยที่หนึ่งควรจะรู้เบอร์เมียสิคะโดยเฉพาะเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวกันคุณควรจะรู้มือ เบอร์ของเมียสิจริงไหมนายบีไม่รู้แต่คุณควรจะรู้ถ้าคุณรู้แต่นายบีไม่รู้คุณก็แค่เอาโทรศัพท์เข้ามาแล้วคุณก็กดเบอร์เมียแค่นี้ก็จบ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องเอ่อต้องมันมีอยู่ในเมมโมเลยจริงไหมคะต้องมีมีอยู่ในหน่วยความจำของโทรศัพท์ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่แปลกที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยมากล่าวแก้เรื่องที่น้าแต่เล่าถึงการโทรศัพท์ทำนองว่าเดี๋ยวกูจะบอกให้ที่กู ไม่ได้ที่กูโทรไปหาแม่ยายเพราะว่านายบีไม่มีเมียเบอร์ของเมียกูแต่มีเบอร์ของยายสมควร ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ฟังแล้วไม่ขึ้นนายบีไม่รู้เป็นเรื่องปกติเพราะไม่ใช่เมียนายบี แต่ เป็นเมียมึงมึงควรจะมีเบอร์เขาอันนี้แหละค่ะทำให้ดิฉันสงสัยว่าเรื่องที่นายตุลพูด มันเป็นต้นทานที่ทำให้สงสัยจำเลยที่หนึ่งหรือเปล่ามันมีการสืบและพบว่าจริงๆแล้วคนวันนั้นคนนั้นที่คุยกันก็คือจำเลยหนึ่งสองหรือเปล่าเลยทำให้ในมีบทใจและมันทำให้ ตำรวจเริ่มสงสัยจำเลยที่หนึ่งนับตั้งแต่ที่รู้ว่ามีการคุยอะไรกันแปลกๆหรือเปล่าอันนี้ดิฉันต้องต้องเน้นคำว่าหรือเปล่าเพราะว่า อุทัยเป็นคนพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยทำให้ดิฉันนึกได้ว่าเออจริงสิมันเคยมีข่าวทำนองนี้อยู่ถึงไปหามาให้ฟังกันค่ะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่างที่ฉันบอกว่าสิ่งที่นบีพูดเนี่ยเออสิ่งที่นายตุลพูดมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวอยู่บ้างอย่างเช่นเออปิดไฟ อืมถ้าปิดไฟแล้วจะเห็นอะไรมากมายไหมขนาดที่ว่าเห็นหมวกที่ใส่หมวกม่วงที่ใส่เป็นสีดำมันควรจะดำดำไปทั้งหมดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอย่างนี้นี่นะคะ ดิฉันเลยมองว่าอย่างที่บอกคือเป็นสองทางคือ ตรวจสอบแล้วไม่พบความสำคัญอะไรเลยเรื่องมันจะเงียบไปสองตรวจสอบแล้วพบว่ามันสำคัญมาก เรื่องมันเลยต้องเงียบเพื่อไม่ให้มีใครรู้เพื่อไม่ให้ไอ้คนร้ายมันไหวตัวทัน จะเป็นหนึ่งหรือสองเราคงต้องพิจารณากันค่ะ